ซุ้มศาลานั่งเล่นมุมใหม่ของบ้านที่ทั้งสวยใช้งานได้อย่างสบาย แถมยังดูแลง่ายอีกด้วยจะมาเป็นซุ้มนั่งเล่นสวยๆแบบนี้
ก่อน
พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่แทบใช้งานไม่ได้เลยแดดก็แรง
แดด
ฝนก็ตก พื้นก็ร้อน จนเดินไม่ไหวทำให้มุมนี้ถูกทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานมานานพอได้ออกแบบและติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะคะ
ไหว แต่
มุมนี้ก็กลายเป็นซุ้มศาลานั่งเล่นที่ทนแดดทนฝนใช้งานได้จริงตลอดทั้งปีเริ่มจากงานพื้นนะคะ
เริ่ม
ใช้เป็นไม้เทียม WPC สีไม้สักที่ให้ลายเหมือนไม้จริงแต่แข็งแรงกว่าบอกเลยว่าไม่ผุไม่ลื่นไม่โก่งแม้จะโดนแดดทั้งวันหรือเปียกฝนบ่อยๆนะคะ
ต้อง
ก็ยังสวยแล้วก็ทนทานเหมือนเดิมส่วนด้านบนนะคะ
ส่วน
ก็จะติดตั้งเป็นฝ้าระแนงกล่องสองคูณหนึ่งสีไม้สักช่วยให้มุมนี้ดูโปร่งมีมิติและยังเป็นวัสดุที่ทนแดด ทนชื้น ดูแลรักษาง่าย ไม่ลามไฟเหมาะกับงานภายนอกมากๆส่วนผนังด้านข้างนะคะ
เหมาะ ส่วน
เราเลือกใช้เป็นระแนงทึบเซาะร่องสองคูณหนึ่งสีไม้สักช่วยให้ซุ้มดูเป็นสัดส่วนมากขึ้น ไม่โล่งจนเกินไป และยังเพิ่มความเป็นส่วนตัวอีกด้วย ต่อให้โดนลม แดด หรือความชื้นบ่อยๆ วัสดุก็ยังคงรูป ไม่พองไม่ลอก แล้วก็สวยเนี้ยบเหมือนเดิมทุกวัน ทั้งหมดนี้เปลี่ยนจากพื้นที่ว่างที่ใช้งานไม่ได้ ให้กลายเป็นมุมพักผ่อนที่สวยใช้งานได้จริง และอยู่ได้ทุกฤดู และใครที่กำลังมองหาไม้เทียม WPC คุณภาพดีสำหรับงานต่อเติมแบบนี้ วัสดุจากร้าน ROWPC พร้อมช่วยให้บ้านของคุณสวยและทนต่อทุกสภาพอากาศ หากใครสนใจติดต่อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางของร้าน ROWPC ได้เลยนะคะ